เรามาดูที่เรื่องต่อมากันบ้างดีกว่านะคะ เป็นเรื่องที่หลาย
ค่ะ
ๆ ฝ่ายตื่นตัวกันเป็นพิเศษค่ะ เรื่องของการเตรียมตัวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะคะ
อ๋อใช่แล้ว
ซึ่งงานนี้ไม่ว่าจะเป็นคนไทยเชื้อชาติไหนนะคะ ก็ต่างให้ความสำคัญ โดยอย่างยิ่งนะคะ ล่าสุดทางเลขาธิการอาเซียนนะคะ ก็ได้จัดปาฐกถาพิเศษนะคะ เรื่องของเส้นทางมุสลิมไทยสู่ประชาคมอาเซียนที่จังหวัดภูเก็ต แนะเตรียมพร้อมทางด้านของภาษาของประเทศเพื่อนบ้านด้วยค่ะ จังหวัดภูเก็ตได้ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดภูเก็ตนะคะจัดกิจกรรมเกี่ยวกับความพร้อมในการก้าวสู่ประชาคมอาเซียนค่ะ โดยจัดขึ้นที่โรงเรียนมุสลิมวิทยาภูเก็ต จังหวัดภูเก็ตนะคะ โดยมีดรสุรินทร์พิศสุวรรณค่ะเลขาธิการอาเซียนได้จัดปาฐกถาพิเศษนะคะ เรื่องเส้นทางมุสลิมไทยสู่ประชาคมอาเซียนค่ะ โดยครั้งนี้นะคะได้ร่วมพบปะกับคณะอิหม่ามคอเตบบิลันนะคะ
ค่ะ
และคณะกรรมการมัสยิดทั้ง ห้าสิบเอ็ด มัสยิดของจังหวัดภูเก็ตจำนวน เจ็ดร้อยหกสิบห้า คนค่ะ โดยได้มีจ่าสิบตำรวจโกมลดุมลักษ์นะคะ ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดภูเก็ต รวมถึงประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่เข้าร่วมในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะซึ่งท่านเลขาธิการอาเซียนท่านดรสุรินทร์ก็กล่าวในตอนหนึ่งนะคะว่าประชาคมอาเซียนนี่มีสิบชาติแล้วก็มีประชากรมารวมกันมากถึงกว่าหกร้อยล้านคนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันอย่างที่คุณกรกนกได้บอกไปตื่นตัวกันมากที่จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างสมบูรณ์แบบในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็อีกสามปีแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งในจำนวนนี้นะคะชาวมุสลิมเนี่ยมีอยู่จำนวนสามร้อยกว่าล้านคนแต่ว่าพื้นที่หกจังหวัดในบริเวณชายทะเลฝั่งอันดามันเนี่ยนะคะก็จะได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนเพราะว่าจะมีการไหลเวียนของการค้าการลงทุนสินค้าแล้วก็การบริการด้านการท่องเที่ยวรวมทั้งการเคลื่อนย้ายของประชากรของประเทศสมาชิกเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นคนในท้องถิ่นของเราเนี่ยแหละค่ะควรจะมีความพร้อมในการรองรับความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนที่จะเหมาะสมนั้นนะคะ ก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมทางด้านของภาษาของประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะ
ควบคู่ไปกับการพัฒนาความเป็นเลิศในสองด้านด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเป็นชาวมุสลิมที่ดีและสมบูรณ์
ค่ะ
ส่วนการดำรงตนในสถานภาพทางสังคม การงานอาชีพอื่นๆ ก็ต้องโดดเด่นค่ะ
ค่ะ
ปัจจัยที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คงเป็นเรื่องของการส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาให้เป็นเลิศค่ะโดยคณะกรรมการผู้ที่เกี่ยวข้องในโรงเรียนมุสลิมนะคะ ประมาณ สี่ร้อย แห่งทั่วประเทศ ได้มีการพิจารณาว่านักเรียนที่สำเร็จชั้นมัธยมศึกษาปีที่
ค่ะ
หก ซึ่งอยู่ที่ประมาณปีละ ห้าพัน คน ให้สามารถเข้าสู่ระดับอุดมศึกษาเพิ่มมากขึ้นได้อีกด้วยค่ะ
ค่ะ